ว้าว ว้าวว้าว โอ้ โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงเชาวน์ฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ แน่นอนครับมาไลฟ์แบบนี้ชอบเบอร์ไหนตัวไหนนะติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกครับ ราคาวัวมาแล้วครับนะฮะราคาวัวมากันแล้วครับอัปเดตกันหลายพื้นที่อัปเดตกันหลายจังหวัดนะฮะราคาเริ่มไปกันใหญ่แล้วครับ ของขาดครับของขาดแล้วก็มันไม่สามารถเสกกันได้ภายในวันสองวันนะ เพราะนั้นแน่นอนครับกำลังจะไต่ขึ้นครับกำลังจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะสวัสดีครับคุณไพรัตน์ครับเพราะนั้นใครอยากได้ชุดที่ราคาน่ารักน่ารักนะครับชุดนี้ตั้มแนะนำเลยนะเอ่อยังมีเวลาถ้าทุกท่านมีหญ้าแล้วก็มีคนเลี้ยงที่เอ่อเอาใจใส่แนะนำเลยครับชุดนี้ของดีแน่ๆแล้วก็มีชุดที่เอ่อก็จะมีรุ่นอายุที่ไปแล้วใกล้ผสมด้วยนี่เลยครับเป็นบราห์มันเลือดสูงไม่มีใบนะครับแม่เป็นแม่นอกพ่อเป็นมันเลือดร้อยนะครับตัวแรกครับเบอร์ห้าหนึ่งครับทับหกหกตัวเนี้ยไซส์อายุนะครับประมาณขวบครึ่งนะครับต้องให้ขวบครึ่งนะนะครับต้องให้ขวบครึ่งเอ่อเป็นลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด เป็นวัวที่ตั้มให้เป็นเบอร์หนึ่งนะ number one เลยสำหรับเอ่อในคอกนี้นะครับเนี่ย นะแล้วราคามาได้แล้วอย่าบอกว่าตกใจนะมีราคานี้เหรอตอนนี้ใช่ครับแต่ถ้าเอ่อผัดไปแล้วราคามันเปลี่ยนก็ต้องว่ากันไปนะครับตามระบบนะฮะตัวนี้เบอร์ห้าสิบสามครับลูกเจ้าไลแมนเหมือนกันครับนะฮะลูกเจ้าไลแมนเหมือนกันแม่เป็นแม่นอกนำเข้าต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับวัวตัวนี้จะสีจัดที่สุดครับนะฮะต้องใช้ว่าสีจัดที่สุดในคอกวัวที่มาแบ่งนะครับเบอร์ห้าสิบสามเช่นเดียวกันครับไม่มีใบนะครับไม่มีใบเป็นแม่นอกไม่มีใบพ่อเป็นเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด นะครับสัดส่วนเอ่อแบบนี้ไซส์อายุขวบครึ่งครับอ่าแล้วใครอยากเอาไปแบบลงแบบแนวยุโรปนะครับตัวนี้เป็นลูกเจ้าไลแมนนะครับเอ่อแม่เป็นสายยุโรปนำเข้าต่างประเทศนะตัวนี้เบอร์เก้านะครับเบอร์เก้าชอบตัวไหนแจ้งเบอร์ตามทาง inbox หรือติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับนี่ ตัวนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นลูกเจ้าไลแมนเหมือนกันนะฮะเอ่อตัวนี้ไซส์ประมาณ ยังไม่ถึงขวบครับไซส์ประมาณสิบเดือนนะครับไซส์ประมาณสิบเดือนเออหัวนมสวยมากครับลึกครับนะฮะมีความหนาดีงามเลยนะครับมีความหนาดีงามมากๆนะ ดูเบอร์ห้าสิบเอ็ดนี่เบอร์ห้าสิบเอ็ดที่ต้องบอกตอนนี้เป็นหัวกะทิของในในเอ่อโซนนี้เขาเลยนะครับนี่ไซส์ขวบครึ่งนะฮะแล้วก็ตัวนี้เบอร์ห้าสิบแปดครับไซส์ขวบครึ่งเหมือนกันนะฮะลูกเจ้าไลแมนนะครับลูกเจ้าไลแมน ลูกเจ้าไลแมนไม่ต้องกลัวครับสูงใหญ่นะฮะสูงใหญ่เนื้อเยอะเนี่ยหลังดีๆนะเนี่ยคู่เนี้ยลูกเจ้าไลแมนทั้งคู่เลยเบอร์ห้าสิบเอ็ดก็ดีนะครับนะฮะที่สีจะเข้มๆหน่อยตัวลงลองลงมาหุ่นดีครับเม็ดสีอย่างเดียวต้องบอกของเดียวเม็ดสีอย่างเดียวนะฮะคุณเอ็กซัมบอกว่าราคาเท่าไหร่ก็ รบกวนทักแชทหรือติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับต้องขอขอบคุณมากๆแจ้งเบอร์ได้เลยครับตัวนี้เบอร์ห้าสิบแปดนะครับเบอร์ห้าสิบแปดสวยนะฮะสวยงามมากนะครับใครมีย่านะใครมีคนเลี้ยงมืออาชีพอีกมือดีๆหรือว่าจะเริ่มต้นเลี้ยง นะครับชุดนี้ครับราคาน่ารักมากอ่ะแล้วก็มากันต่อครับกับน้องน้อยๆฮะอายุประมาณเอ่อสิบเดือนครับตัวนี้เบอร์สามหนึ่งครับนะฮะลูกเจ้าไลแมนเหมือนกันสีเข้มแต่อายุประมาณสิบเดือนไม่ถึงด้วยเนี่ยน่าจะประมาณสักเจ็ดเดือนเองนะเบอร์สามสิบเอ็ด นะครับนี่ตัวนี้เบอร์สามสิบเอ็ด น่าจะประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยไม่น่าหนีเลยตัวนี้นี่ครับนะฮะเบอร์สามสิบเอ็ดเดี๋ยวไปกันต่อครับนี่ฝั่งนี้ครับตัวนี้ไซส์ประมาณห้าเดือนครับ ไซส์ประมาณห้าเดือน เพิ่งออกมากันห้าเดือนเข้าหกเดือนตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นสามสายนะสามสายคือเป็นวัวที่พัฒนาขึ้นมาจากเอ่อบราห์มันโทษทีขึ้นพัฒนาขึ้นมาจากวัวฝั่งพม่านะครับนะฮะร่วมมือแล้วก็มาใส่กับบราห์มันเลือดร้อยตัวนี้เป็นเจนสามนะครับเป็นเจนสามนะเป็นเจนสาม บอกให้เลยว่าพัฒนาขึ้นมาได้ดีมากเพราะไซส์อายุประมาณห้าเดือนเองนะไซส์อายุประมาณประมาณห้าเดือนเองแน่นอนครับราคาก็อย่างที่บอกครับไม่แรงนะครับใช้คำเดียวไม่แรงเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดสำหรับแรกเริ่มหรือตั้งต้นจริงๆนะครับเอ่อ แล้วก็ตัวอ๋อตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้เบอร์สามสิบ สามสิบแปดนี่สามสิบแปดนี่ครับนี่ฮะสามสิบแปดนะฮะไซส์ประมาณนี้เลยเล็กๆเลยครับเล็กมากราคาก็เล็กมากครับนะฮะสวัสดีพี่วุฒิครับสวัสดีครับแล้วตัวนี้เบอร์สามสิบเจ็ดครับนะฮะสามสิบเจ็ดเออจะมีรุ่นนี้ออกมาประมาณอยู่สามตัวนะครับสำหรับเพศเมียสามตัวรุ่นที่เพิ่งเออเขาเรียกอะไรอ่ะเพิ่งเลิกร้องแบะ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 เพิ่งเลิกร้องแบะแบะแบะนะครับนะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด ทั้งหมดเลยใช่ไหมตัวนี้ตั้งขอดูก่อนนะ ตัวนี้ไม่ไม่มั่นใจ ไหนดูสิลูก อ่าลูกไลแมนจริงๆด้วยนะครับนี่สูงใหญ่สูงใหญ่เลยแหละอนาคตไม่ไม่หนีพี่ๆเขาเลยเมื่อกี้ตั้มพาไปดูพี่ๆเขาแล้วใช่ไหมครับนะฮะนี่เบอร์สามเจ็ดกับเบอร์สามแปดนะสามแปดจะมีเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเอ่อ สามตาอยู่ข้างบนเนี่ยครับนี่คือชุด ลูกเอ่อเจ้าไลแมนเนี่ย เวลาอายุขวบครึ่งเป็นยังไงดูเอานะครับแบบนี้ นี่เลยเนี่ยฮะ ใหญ่สูงหลังดีนะครับสะโพกเปิดตรงสะโพกเปิดมากนะครับสะโพกเปิดมากแล้วดูเอ่ ความน่ารักของเขาครับนะตอนนี้กำลังจะกลายเป็นไวรัลแล้วครับสำหรับบัวตั้มเชื่อว่าเมื่อเดือนที่แล้วตั้มได้พูดไว้เกริ่นๆคร่าวๆแล้วนะว่าเออเริ่มมีการตามหาวัวที่ราคาไม่สูงมากแต่เป็นทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียมาเดือนนี้ครับนะฮะมาปลายปลายเดือนเอาแล้วครับนะเอาแล้วครับเริ่มมีการเอ่อโชว์ราคากันเกิดขึ้นเอ่อในตลาดกันแล้วนะฮะเริ่มมีการโชว์ตลาด กันในเอ่อออนไลน์นะครับกันแล้วแล้วก็มีการซื้อขายจริงนะครับไม่ได้ในไม่ได้ตลาดนั้นนะลงมาที่เอ่อหน้าฟาร์มกันเลยแบบนั้นเลยครับตอนนี้จะใช้การชั่งน้ำหนักซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆนะครับเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับใครที่ทำเอ่ออัตราแลกเนื้อแบบตั้มนะแบบตั้มก็คือตั้มจะเน้นเรื่องของค่า เอ ดี จี สูงๆนะครับเพราะฉะนั้นวัวอายุน้อยแต่น้ำหนักจะสูงกันมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนปลายทางก็ชอบแบบนั้นเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นชุดนี้เป็นชุดนำเข้าที่ทุกท่านจะได้เรื่องของยีนแฝงนะครับยีนแฝงที่อยู่ในสายเลือดเขาด้วยก็คือมันเป็นวัวต้อนทุ่งมาจากนอกนะครับเป็นวัวต้อนทุ่งจากนอกส่วนแม่เขาถ้าวัวมันไม่ได้เกิดเองวัวแม่ไม่มีนมนะครับนะฮะวัวแม่ไม่ได้ลูกพวกนี้จะไม่มีเชื้อสายเกิดมาได้เลยเพราะฉะนั้นพวกนี้จะมีเหล่านั้นติดมาด้วยนะครับพวกนี้จะมีเหล่าพวกนั้นติดมาด้วยนะฮะจะมีเหล่าพวกนั้นติดมาด้วยเพราะนั้นนี่คือเรื่องดีๆครับนะฮะที่เป็นชุดที่คัดสรรด้วยธรรมชาติมาสู่มือของเอ่อประเทศไทยแล้วนะครับนะฮะมาสู่มือของประเทศไทยแล้วแล้วตั้มก็มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะนะเพราะว่าฝูงนี้ตั้มไม่ได้แบบว่าทำไว้เยอะมากนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ตั้มรู้สึกว่าใครที่อยากได้แบบราคาที่ไม่แรงมากนะครับราคาน่ารักนะครับแล้วก็แรกเริ่มชอบสีแดงๆชุดนี้ตั้มแนะนำแนะนำเลยนะครับนะฮะเพราะว่าได้เหล่าที่เอ่อเรื่องของการคัดสรรธรรมชาติมาอย่างแท้จริงคือกินอาหารน้อยอ่ะกินหญ้ากินหญ้าเก่งนะครับแล้วก็ดูอัตราเรื่องเนื้อออกมาดีนะครับดีเลยแหละนะนี่คือเอ่อเพศเมียนะครับเดี๋ยวตั้มพาไปดูเพศผู้กันฝั่งนู้นนู่น มีเพศผู้ฝั่งนู้นนะครับนี่นะครับก็มีไซส์ประมาณสิบเดือนแล้วก็ห้าเดือนครับนะสิบเดือนมีอยู่สามตัวเพศผู้นะครับแล้วก็มีเอ่อสองมีสองมีสองพ่อมีพ่อหนึ่งเป็นลูกเจ้าสตอรี่นี่ตัวนี้ เบอร์ยี่สิบแล้วก็เบอร์ยี่สิบห้าใช่ไหมตอนนั้นเบอร์เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบหกหรือยี่สิบนะขอแป๊บนึง อ่ะยี่สิบครับนี่ตัวนี้ลูกสตอรี่นะครับลูกสตอรี่เป็นพ่อที่ไม่มีเขาร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับพ่อเขานะครับตัวเขาก็เลยกลายเป็นโพนะครับตัวนี้เบอร์สามสิบเก้าเนี่ยไซส์ประมาณห้าเดือนนี่เพิ่งออกมานะครับไซส์ห้าเดือนเพิ่งออกมาสวัสดีครับคุณเทียนชัยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ออกเป็นแนวยุโรปหน่อยๆนะครับ นี่ยุโรปหน่อยๆแล้วก็สวยสุด หัวกะทินี่มาก่อนได้ก่อนเลย นี่ตัวนี้เบอร์สามสิบสามนะครับ นี่เบอร์สามสิบสามนะฮะนี่เบอร์ยี่สิบลูกสตอรี่ ลองดูนะสตอรี่เป็นกล่องดีนะแล้วโอกาสที่คุณได้ไปจะไปเป็นวัวแบบไม่มีเขาก็โอกาสสูงนะครับที่ไปผสมวัวในฝูงท่านนะฮะเนี่ยมัดกล้ามเนื้อเริ่มสะสมกันออกมาอย่างดีแล้วนะครับเนี่ยใช้ประมาณสิบเดือนนะครับใช้ประมาณสิบเดือนนะแล้วก็มีเล็กสุดไซส์อยู่ห้าเดือนนะครับเม็ดสีเข้มข้นนะครับเข้มข้น นะเพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยากได้ราคาวัวที่จับต้องได้และพร้อมกับเรื่องของอัตราผสมติดเยอะๆนะครับนะฮะ ลองเข้ามาเลือกชมลองมาเชื่อชมแล้วก็มาดูนี่ตั้มชอบมากเลยแข้งขาแบบนี้ตั้มพยายามจะหมุนดูเออตรงส่วนของแข้งขาคือพ่อพันธุ์เนี่ยถ้าแข้งขาไม่ดีเนี่ยนะครับนะฮะตั้มว่าแทบจะเป็นจุดบอดเลยแหละของเอ่อการที่จะไปลงคุมฝูงเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยดูวัวไซส์ห้าเดือนตัวนี้เบอร์สามสิบเก้าสวยมากนะครับสามารถแสดงออกโอ้พัฒนาการได้ดีเอ่อระบบสืบพันธุ์นะครับนะฮะกระชับมากครับไข่อมดำนะครับไข่อมดำโบสดีนี่ก็เป็นเออนี่นี่ใกล้ๆแล้วเนี่ยนี่ครับให้ดูแนวสนามใกล้ๆเลยนี่ลูกเจ้าสตอรี่เบอร์ยี่สิบครับ นี่ฮะ โอ้ใช้ได้เลยนะ นะครับนี่ลูกเจ้าสตอรี่ตัวนี้หุ่นหน่วยก้านไม่ธรรมดา ลูกสูงสีเทามีไหมไม่มีครับตอนนี้ต้องมีสีแดงเป็นหลักเลยครับโอ้นี่ดูยืนท่านี้ นี่เบอร์สามเก้าดูยืนท่านี้เป็นไงฮะ เออเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะหนาเลยนะลูกไลแมนเบอร์สามเก้าบราห์มันเลือดสูงตัวนี้ไม่มีใบ เอาเรื่องเลยโอ้ นะเอาเรื่องเลยนะโอ้โห อ่ะแล้วมาตัวนี้นี่ครับ แต่ตั้มเชื่อว่าถ้าตั้มดูตรงนี้นะเนื้อตัวณเวลานี้กินขานะเบอร์ยี่สิบงามมากสวัสดีครับพ่อเจมส์พ่อเจมส์ครับสวัสดีครับนี่ตัวเนี้ยนี่ตัวนี้เนื้อตัวดีแต่ถ้าเม็ดสีพร้อมกับกระดูกแข้งขาเอ่อโบทเครื่องครบนี่เบอร์สามสาม นะครับเบอร์สามสามนี่สวยนี่ นี่เบอร์สามสามเออสวยตัวนี้สวยใช้ได้นะแต่ถ้าบอกว่าออกแบบเป็นเนื้อแบบจ๋าๆเนื้อเยอะๆเลยนี่เลย เบอร์ยี่สิบห้านี่เนื้อจ๋าๆเยอะๆเลยออกเป็นแบบยุโรปนิดหน่อยนะครับอันนี้แบบเนื้อเยอะใครไม่สนใจสีไม่สนใจเป็นหลังไม่หลัง เบอร์ยี่สิบห้าเลยตัวนี้เลยเนื้อเยอะเยอะจริงนี่ตัวนี้เนื้อเยอะแน่นะครับแต่ดูเป็นทรงเป็นกล่องต้องเบอร์ยี่สิบนะครับดูเป็นวัวแบบหล่อๆนี่ครับเบอร์สามสิบสามนะครับเบอร์สามสิบสามนี่ เพราะฉะนั้นใครเหมาะแบบไหนนะครับตั้มจะพูดตามเนื้อผ้านะฮะให้ทุกท่านเอาไปลองพิจารณานะครับว่าชอบแบบไหนยังไงนะครับนะฮะเพราะว่าเราเห็นตรงนี้หน้างานนะครับหน้างานโดยแบบไม่มีการตัดต่อเราไลฟ์สดครับไลฟ์ดิบๆตามสไตล์ลุงเชาวน์ฟาร์มครับนะเพราะฉะนั้นเราจะเอ่อพามาชมแบบอัปเดตกันแบบ นาทีต่อนาทีนะครับอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีครับทุกๆท่านนะฮะนี่ แล้วก็ อย่างที่บอกครับ ว่าเนี่ยเด็กๆชุดนี้ห้าเดือนสวัสดีครับคุณสุวิทย์ครับเด็กๆห้าเดือนพวกนี้เขาจะแปลงร่างเป็นคุณแม่ในอนาคตได้อย่างแน่นอนคุณต้าสวัสดีครับราคาแรงไหมไม่แรงครับตอนนี้นะตั้มใช้คำเดียวว่าราคาไม่แรง บอกเลยว่าตอนนี้ราคาไม่แรงแต่อนาคตตั้มไม่รู้แล้วเพราะว่าตอนนี้เอ่อมาเขาเรียกเขามาควักวัวกันแถวแถวฟาร์มตั้มเนี่ยนะครับบามันด้วยนะ บามันด้วยนะนะครับทั้งนั้นเลยเมื่อเช้าตั้มถ่ายไปให้ดูนะที่ตั้มลงเพจไปเมื่อตอนช่วงประมาณเที่ยงนั่นเลยเหตุการณ์สดๆเลยครับวันนี้โอ้โห รถมาขนวัวแบบ ต้องเป็นบราห์มันด้วยเป็นหลักเลยวันนี้ก็งงเหมือนกันตั้มก็จะหาดูว่าเป็นยุโรปเปล่าไม่มีเลยเป็นลูกผสมบราห์มันทั้งนั้นเลยแล้วก็แถวนี้โอ้โหวัวสวยๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นใครที่เอ่อมีคอกมีหญ้ามีฟางนะครับนะฮะอยู่ที่บ้านมีคนเลี้ยงที่เลี้ยงเป็นอยู่แล้วนะนะครับหรือว่ากำลังเริ่มเลี้ยงชุดนี้ต้องว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับนะอัตราแลกเนื้อดีแล้วก็ การคัดสรรธรรมชาติสูงนะครับแล้วก็มีวัวที่อายุดีๆเนี่ยมีอยู่สี่ตัวสำหรับเพศเมียนะครับนะฮะไซส์ประมาณขวบครึ่งไปปุ๊บอีกสักนิดนึงต้องว่าก็น่าจะเป็นสัตว์แล้วล่ะนะครับสำหรับชุดนี้นะแล้วราคามาแล้วก็อยากบอกว่าพี่อย่างนี้ผมเหมาหมดเลยได้ไหมไม่ได้นะตั้มอนุญาตให้แค่คนละสองตัวนะครับพอนะขอให้คนละสองตัวพอนะเพราะว่ามันมีไม่เยอะครับมัน คือฝูงนี้มันวัวจำนวนแม่ไม่เยอะนะฮะวัวจำนวนแม่ไม่เยอะเอ่ออะไรไม่ดีตั้มก็คัดออกไปเรื่อยๆสำหรับแม่เขาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับที่เหลือเนี่ยโอ้โหตั้มเขาเรียกอะไรหัวกะทิกันทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นใครสนใจเบอร์ห้าสิบสามก็ตัวนี้เลยนี่ครับสีเข้มๆใครสนใจเบอร์ห้าสิบเอ็ดก็นี่ตัวถัดมาเลยนี่ ตัวนี้เบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับเบอร์ห้าสิบเอ็ดแล้วก็มีเอ่อถัดมาอีกนิดนึงนะครับนี่นี่นี่ตัวนี้เบอร์ห้าสิบแปดนี่ครับ นี่หลังสวยๆนะครับนี่ห้าสิบแปดนะครับหลังสวยๆนะขยับมาหน่อยเป็นแบบเด็กๆเล็กๆน้อยๆนะฮะก็จะมีเบอร์ยี่สิบหนึ่งนะครับนี่ยี่สิบหนึ่งเบอร์สามสิบหนึ่งนะครับพวกนี้จะเป็นไซส์เล็กสิบเดือนบ้างไซส์ประมาณ ห้าหก เดือนบ้างนะครับแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวไซส์ประมาณสัก ห้าหก เดือนเหมือนกันนะฮะอีกสองตัวมีเบอร์สามสิบเจ็ดกับสามสิบแปดนะครับเบอร์สามสิบเจ็ดกับเบอร์สามสิบแปดนะแล้วก็นี่เป็นสายยุโรปไปเลยตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่ ได้แม่ที่เป็นยุโรปมานะครับนี่เบอร์เก้านะครับแต่ตั้มไปใส่บรามันก็คือไปใส่เจ้าน้ำเชื้อเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด ออกมาเลยเป็นไง ตะโนตะโหนกมาเลยแปลว่ายีนจากพ่อเด่นมากเด่นมากๆไลแมนนี่เรื่องเรื่องยีนนี่เด่นมากนะครับไม่ว่าความสูงความหนาความยาวเด่นมากอันนี้เด่นมากจริงๆนะ โอเคยังไงถ้าสนใจนะครับติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับแจ้งมาเลยว่าชอบเบอร์ไหนนะฮะแล้วเอ่อไม่ใช่เราเลือกเขาหรอกครับแต่วัวครับจะมาเลือกเลือกเลือกตัวท่านเองนะครับนะฮะ ก็ยินดีครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันนะครับก็ใครเข้ามาชมทางช่องเอ่อ Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะส่วนทางช่อง YouTube ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับลุงเชาวฟาร์มฟาร์มที่เลี้ยงวัวมาห้าสิบกว่าปีและทุกท่านจะเดินไปพร้อมกันกับเราครับนะฮะเพราะเรายินดีจะเพิ่มเติมและเป็นทางลัดให้กับทุกท่านที่เดินไปพร้อมๆกันวันนี้ผมขอลาก่อนแล้วโอกาสหน้าเจอกันกับไลฟ์อะไรเดี๋ยวพาไปชมสวัสดีขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ